สารจับใบนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะวิกเตอร์สเปรย์ตัวนี้เลยนะคะตัวนี้เป็นแบบเกรดพรีเมียมเลย เข้มข้นมากๆนะคะ ใช้นิดเดียวเองค่ะลูกค้าที่สำคัญราคาน่ารักด้วยนะคะ พี่ๆหลายคนชอบถามกันว่าสารจับใบนะคะ จะฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงจำเป็นต้องใส่ไหมนะคะ บอกไว้ได้เลยค่ะว่าใส่ยังไงก็ดีกว่าไม่ใส่แน่นอน1,000,000%เลยค่ะ สารจับใบนะคะ เป็นตัวช่วยลดแรงตึงผิวของน้ำค่ะทำให้ตัวยาตัวสารที่เราฉีดไปนะคะ กระจายเป็นละอองฝอยเข้าสู่ได้ทั่วทั้งต้นเลยค่ะ จับติดกับใบได้ดีขึ้นด้วยนะคะ การใช้ยาฆ่าหญ้าเนี่ยเช่นวัชพืชที่มันมีใบแบบใบมันๆใบเป็นขนนะคะพวกนี้เนี่ยถ้าฉีดไปโดยที่ไม่ได้ใส่สารจับใบนะคะ เนื้อยาน้ำยาเนี่ยไหลทิ้งหมดเลยค่ะ จะไม่ได้เกาะติดกับใบพืชนะคะ ถ้าใส่เข้าไปก็จับติดกับใบได้ดีขึ้นแน่นอนค่ะ ยาฆ่าแมลงก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสารจับใบแบบพรีเมียมที่ราคาประหยัดเลยค่ะ ขวดหนึ่งนะคะ100 ซีซีใช้งานได้มากกว่า 30 ถังค่ะ ตกถังละ 3 บาทเองนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ใช้น้อยนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นเลยค่ะ แนะนำเป็นตัวนี้ใครสนใจก็จัดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ